Hi everyone นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ทุกคนวันนี้นะคะ
เลย
พบกับคุณครูอีกแล้วในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง วันนี้คุณครูจะมาให้เรานะคะทำความรู้จักเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับ
เอง
computer นั่นเองอ่าเกี่ยวกับ computer นะคะ เว็บไซต์อ่าต่างๆที่เราเอาสามารถเอาไว้ใช้กันได้ในปัจจุบันนะคะ นี่ตัวนี้เลย Using the computer เริ่มกันเลยดีกว่าอ่า
เรามานะ
listen and read ค่ะ ฟังแล้วก็อ่านตามได้เลยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่งอ่าเรามารู้จักคำแรกเลย จะเอา จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาอ่าคำที่หนึ่งค่ะ คำว่าเว็บไซต์อ่าคำว่าเว็บไซต์นะ เว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์ค่ะ <laughs> เว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์ แต่ว่าให้เรารู้จักไว้ว่าภาษาอังกฤษเขียนยังไงนะลูก เว็บไซต์ค่ะ ก็เหมือนเป็นเว็บไซต์หรือเป็นแหล่งข้อมูลค่ะอ่าเป็นแหล่งข้อมูล ข้อมูลให้เราสามารถเอาไปค้นคว้าได้ไปค่ะ
ต่อ
คำที่สอง คำที่สองนะคะ คำที่สองคือคำว่า log in log in คืออะไรคะ log in ไว้เป็นการนะคะ
นะลูก
เข้าใช้ในระบบ
การ
log in เข้าระบบนั่นเอง หรือแม้กระทั่งเกมของเรานะคะ เกมที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนะลูกอ่าเกมที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันก็ยังต้องมีการล็อกอินเข้าระบบถูกนั่นคือความหมายของคำว่าล็อกอินนะคะ
ไหม
ต่อไปค่ะคำว่าอีเมล อีเมลนะคะ เป็นพื้นฐานนะคะที่ใช้ในการสื่อสารทั้งแบบทางการและไม่เป็นทางการนะคะ ก็คือเหมือนเป็นได้ทั้งที่เก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็เอาไว้สื่อสารส่งข้อความหากัน อาจอาจจะไม่ได้รวดเร็วเหมือน Facebook หรือว่า ไลน์ ที่เราส่งกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนจดหมาย เหมือนไปรษณีย์อะลูก ส่งไปบางคนอาจจะถ้าไม่ได้เช็คก็ไม่ได้เห็นว่ามีข้อความเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับอีเมลไปค่ะ
ต่อ
ต่อไปคำว่า send send ก็คือส่งค่ะอ่า send ก็คือส่งอ่าเหมือนเวลาเราพิมพ์ข้อความ ข้อความหาคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องส่ง หรือทำงาน หรือทำงานเสร็จแล้วก็ต้องส่งมาให้คุณครูดูเหมือนกันค่ะ ใช้เป็นคำว่าส่งแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ send คือส่งนั่นเอง ต่อไปค่ะคำว่า save คำว่า save ก็คือการบันทึก Save คือบันทึกค่ะ บันทึกอะไรอ่ะ บันทึกนะคะ ก็อาจจะเอาไว้ใช้กับทุกๆอย่างเลย เหมือนเราทำงาน หรือว่าเราเขียน หรือว่าเราถ่ายรูป หรืออัดคลิปวิดีโอ ทุกครั้งเราจะเห็นคำว่าบันทึก อ่า เราจะเห็นคำว่าบันทึกนะคะ หรือถ้าใครใช้เป็นภาษาอังกฤษก็จะเจอคำว่า save นั่นเอาไว้บันทึกนะคะ
เอง
ทุกอย่างเลย ทุกอย่างที่ต้องบันทึกก็คือต้องมีคำว่า save นั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะ คำว่า ไฟล์ ไฟล์ ไฟล์คืออะไร มีใครรู้ไหม
สำหรับ
ไฟล์นะคะ ก็คือข้อมูลนะคะ ทั้งหมดนะคะ ที่เราเก็บไว้เนี่ย มันก็จะเป็นจากการที่เราใช้คำว่าบันทึกค่ะ
ผล
เหมือน เอ่อ จากที่ครูยกตัวอย่างนะคะ เรามีรูปภาพใช่ไหม เรามีรูปภาพประมาณ สิบ รูปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราบันทึกเก็บไว้เนี่ยในอัลบั้ม ก็จริงๆแล้วเขาจะเรียกแทนว่าเป็นไฟล์
จะเป็นนั่นเอง
ความหมายของไฟล์นั่นเองก็คือข้อมูลนะคะ ทุกอย่างเลยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ รูปภาพ หรือว่าไฟล์งานของคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ใน computer ก็คือนั่นก็คือไฟล์นะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า print print นะคะ print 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 ตัวนี้ก็คือ print ก็คือ print นั่นแหละลูก print ก็คือ print แต่ว่า print เนี่ยสามารถใช้กับเวลาที่ เอ่อ เรา เราจะนำข้อมูลออกมา อ่า เราจะเอาเนี่ยจากไฟล์เนี่ยออกมานะคะ เหมือนหนูอยากจะเอารูปที่ไปเที่ยวมาอวดคุณครูเนี่ยค่ะ หนูก็ต้องปริ้นออกมา อ่า เป็นขั้นตอนการเอานำข้อมูลนะคะออกมาเป็นชิ้นเป็นอันนั่นเอง อ่า สามารถเอามาให้ สามารถเอาให้คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งต่อได้ ต่อไปค่ะ คำว่า ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด อ่า ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลด อ่า ดาวน์โหลดคืออะไรคะ ดาวน์โหลดก็คือการคัดลอกนะคะ ข้อมูลนะ ทุกอย่างเลยนะ หรือถ้าเวลามีใครนะคะ ส่งข้อมูลให้เรานะ มี มี เอ่อ เหมือนที่หนูส่งรูปภาพมาหาครูอย่างเงี้ยค่ะ ครูก็จะทำการดาวน์โหลด อ่า เก็บไว้ที่ไฟล์นั่นเอง อ่า เป็นการดาวน์โหลดนะคะ เก็บจัดเก็บเข้ามา ก็นี่ก็คือเป็นคำว่าดาวน์โหลดนั่นเอง เป็นการเก็บข้อมูลหรือการคัดลอกข้อมูลนะคะ จากคนที่ส่งมานั่นเอง หรือว่าเวลาที่เราไปเจออะไรที่มัน เฮ้ย ดาวน์โหลดเก็บไว้ดีกว่า อ่า แบบนี้ก็ได้ เหมือนหนูเจอรูปภาพน่ารักน่ารัก หนูก็อยากดาวน์โหลดเก็บไว้ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นการคัดลอกนะลูก คัดลอกแล้วก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ในไฟล์นั่นเอง มันก็จะเชื่อมโยงกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะ เวลาที่เราใช้ computer นะลูก มันก็จะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย อ่ะ ต่อไปเราไปดูคำอธิบายเพิ่มเติมดีกว่าว่า ไอ้คำพวกนี้ถ้าไปใช้ในสถานการณ์เนี่ย ต้องใช้ยังไงคนที่หนึ่งค่ะ
เหมือนคน
ยกตัวอย่าง คุณครูยกตัวอย่างของคนที่หนึ่งนะคะ คนที่หนึ่งใช้คำว่า ดาวน์โหลด อ่า คนที่หนึ่งใช้คำว่าดาวน์โหลด เขาบอกว่าไงเนี่ย download a picture อ่า download a picture ก็คือ ดาวน์โหลดหนึ่งรูปนั่นเองนะคะ กำลังดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ หนึ่งรูปภาพนั่นเอง ต่อไปค่ะ คนที่สอง คนที่สอง คนที่สองบอกว่า log in คนที่สองบอกว่า log in to your computer log in to your computer อ่า ฉันกำลังนะคะ log in เข้าเครื่อง computer เครื่องนี้นะคะ อืม ต่อไปคนที่สาม คนที่สามบอกว่า look at the website look at the website อุ้ย ดูเว็บไซต์นี้สิ อ่า ดูเว็บไซต์นี้สิ อ่า มองมาที่เว็บไซต์นี้ ต่อไปค่ะ save นะคะ the file อุ๊ย อันนี้มีสองคำเลย มีคำว่า save และคำว่า file นะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็บันทึกไฟล์นั่นเอง อ่า บันทึกไฟล์นะคะ เจอเว็บไซต์ที่อาจจะถูกใจนะคะ แล้วก็สามารถบัน บันทึกแล้วก็เก็บไฟล์ไว้ได้เลยนะคะ ก็ save the file นั่นเอง ต่อไปค่ะ คำว่า send an email send an email มีสองคำเหมือนกัน send แล้วก็ email นะคะ
โอเคค่ะ
ต่อไปค่ะ ต่อไปก็ยังเป็นของคนที่สี่อยู่ อ๋อ ครูลืมเขียนให้เหรอ ของคนที่สี่ค่ะ คนที่สี่บอกว่า print the report อ่า print the report ในนี้มีคำว่า print เห็นไหม อ่า print the report ก็คือ print นะคะ แล้วก็ print รายงานนั่นเอง อ่า print รายงาน เอ่อ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คำที่เราจะได้ใช้นะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม
โอเค
ค่ะค่ะ นี่ไงคะ หน้าตาแบบฝึกหัดของเรา หน้าที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นะคะ สองหน้านี้ เราก็ยังอยู่ที่ using the computer นะคะ จากที่คุณครูอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ไงคะ แปด คำศัพท์นั่นเอง เอ่อ วิธีการจำนะลูก วิธีการจำเนี่ย มันง่ายมาก ก็คือเราจำจากภาพนะคะ ให้เราจำจากภาพ เราก็จะสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะลูก เดี๋ยวถ้าเผื่อสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วเราสามารถกลับมาเรียนที่โรงเรียนได้เนี่ย เราก็จะเจอใน รายวิชาของคุณครูภัควลันนะคะ ของ computer นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวครูจะ แนะนำนะคะ วิธีการจำให้เรานะคะ เหมือนภาพนี้ เหมือนภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ลูก มันเป็นลูกศรที่เอาเป็นการดึง ดึงลงใช่ไหม เวลาเรา เวลาเราจัดเก็บข้อมูลอะ เวลาเราใช้คำง่ายๆก็คือดาวน์โหลดลง เซฟ เซฟเข้าเครื่องไว้ อ่า เซฟเข้าเครื่องไว้ อะไรเงี้ยค่ะ โหลดเข้าเครื่องไว้ อ่ะ เหมือนกันค่ะ ภาพนี้หนูพอจะรู้ไหมว่ามันคืออะไร ครูรู้แล้วนะเนี่ย อ่า ภาพนี้นะคะ ที่มีลูกศรดึงลงแล้วมีขีดข้างล่างแบบนี้ก็คือคำว่าดาวน์โหลดนั่นเอง อ่า ดาวน์โหลดเก็บไว้ อ่า ดาวน์โหลดนะคะ แบบนี้ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเอาคำไหนดีที่คิดว่าน่าจะยาก มีไหม มีหรือเปล่า เอาคำที่สุ่มแล้วกัน เอาคำที่หกค่ะ คำที่หกอ่ะ เป็นคำนี้ เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะเหมือนเครื่องปริ้น อ่า มีเครื่องปริ้นแล้วก็มีกระดาษโผล่ออกมา ใครที่เดินผ่านห้องคุณครูก็จะเห็น เอาคุณครูมีเครื่องปริ้นอยู่บนโต๊ะ อ่า นี่ค่ะ เป็นแทนสัญลักษณ์ของคำว่าอะไรเนี่ย คำว่า ปริ้น นั่นเอง อ่า แทนสัญลักษณ์ของคำว่า ปริ้น นั่นเองนะคะ ต่อไป อุ๊ย ต่อไปง่ายเลย ต่อไปง่ายเลยนะคะ สำหรับด้างนะลูก เขาให้เรานะคะ เขียนคำที่หายไป อ่า เขียนตัวพยัญชนะนะคะ ที่หายไปนะ อ่ะ ยกตัวอย่างค่ะ เมื่อกี้คุณครูได้อ่านให้ฟังในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม คำที่หายไป อ่า ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งละกันค่ะ ขึ้นต้นด้วย D ลงท้ายด้วย D อ่า ขึ้นต้นด้วย D ลงท้ายด้วย D คำว่า อ่า คำว่า download อยู่ในของคนที่หนึ่งค่ะ ที่พูดเมื่อไปเมื่อสักครู่นี้ อ่า อยู่ในของคนที่หนึ่งค่ะ พูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูเล่าให้ฟังก็คือ download a picture นั่นเอง อ่ะ อีก อีก อีกสักข้อหนึ่ง อีกสักข้อหนึ่ง เอาข้อสี่ละกันค่ะ ข้อสี่ ขึ้นต้นด้วย S ค่ะ ลงท้ายด้วย D อ่า ขึ้นต้นด้วย S ลงท้ายด้วย D เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากคำว่า send อ่า send the file to Ann หรือเปล่า อ่า ชื่อนี้น่าจะชื่อ Ann นะ ส่งไฟล์นะคะ ไปหา Ann นั่นเอง อืม อ่า อีกสักคำหนึ่งละกัน เดี๋ยวเผื่อ เผื่อคนสงสารสงสารอ่ะดูข้อที่ห้าค่ะ search and อ่า search and อะไรเนี่ย อยู่ในประโยคนะคะ ขึ้นต้นด้วย e ลงท้ายด้วย l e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  l เพี้ยนไปเป็น email อ่า email นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่เหลือนะคะ ให้เราทำเองนะ ในในข้อสอง ข้อสาม แล้วก็ข้อหกนะคะ ส่วนด้านบน ด้านบนนะคะ ให้ทำเองข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อห้า ข้อเจ็ด ข้อแปด อ่า นี่คือหน้าที่หนึ่งนะคะ ต่อไปดูอีกหน้าหนึ่งค่ะ หน้าหนึ่งก็เราก็ยังอยู่ที่ using the computer เหมือนเดิมนะคะ ดูซิว่าจะต้องได้เอาคำศัพท์พวกนี้นะคะมาใส่ ดูซิว่าเขาให้อะไรมา เขาบอกว่า look and write use the correct tense นะคะ ก็คือให้ดูนะคะ ให้ดูคำที่ถูกต้องนะคะอ่าแล้วเอานำไปเขียนเนี่ยดูซิให้ดูคำเนี่ยคำที่อยู่ตรงเนี้ย แล้วเอาไปเขียนนะคะ ให้มันถูกต้องนะคะ ในประโยค อ่ะ ดูซิมีคำไหนบ้าง คุณครูขอทวนก่อน มีคำว่า ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเป็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลง ถูกไหมคะ อีเมล อีเมลจะเป็นตัว A A at นะ A at login อ่า login ก็คือการเข้าใช้ระบบ เข้าใช้ระบบนะคะ ที่จะต้องมีชื่อผู้ใช้แล้วก็มี password ต่อไปคำว่า save มีคำว่า save save ก็คือบันทึก อ่า เว็บไซต์ เว็บไซต์ก็คือหน้าเว็บข้อมูลนะคะ ต่อไปคำว่า print ค่ะ print print ก็เป็นรูปเครื่อง print นั่นเอง อ่า มีทั้งหมด หก คำนะคะ จาก แปด คำที่ครูสอนไป อ่ะ เรามาดูประโยคกันเลยดีกว่า ประโยคเขาบอกว่า you have to you have to จุดจุดจุด to check your email อ่า ประโยคเขาบอกว่า you have to log in <laughs> โอ้ยคุณครูหลุดแล้ว คุณครูเจอคำว่า log in คุณครูก็เลยอ่าน โอเค คุณครูเผลอพูดคำว่า log in ไปซะแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> อ่า เราก็จำจากรูปภาพได้เลยนะลูก อ่า ข้อนี้ก็ตอบคำว่า log in นั่นเอง อ่า log in นะคะ ก็เป็นการนะคะ คุณเนี่ยได้ log in เข้าเพื่อที่จะเช็คอีเมลหรือเปล่า นั่นเองนะคะ คุณได้ล็อกอินเข้าเพื่อที่จะเช็คอีเมลหรือเปล่านะคะ ต่อไปอ่ะดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองค่ะ Jane want to อะไรเนี่ย คุณครูบอกไปแล้ว รูปภาพแบบนี้ อ่า รูปภาพแบบนี้ รูปภาพแบบนี้ อ่า Jane want to จุดจุดจุด the picture of a lion for her report นะคะ Jane want to จุดจุดจุด the picture of a lion for her report อ่า เจนนะคะ ต้องการที่จะ ทำอะไรเนี่ย สัญลักษณ์แบบนี้ อ่า สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือดาว ดาวโหลด อ่า ดาวน์โหลดนะคะ picture นะคะ เพื่อที่จะเอาไป เอ่อ ดาวน์โหลดนะคะ รูปสิงโตนะคะ เพื่อที่จะไปทำรายงานนั่นเอง ต่อไปดูข้อสามค่ะ ข้อสาม รูปแบบนี้ อ่า ดูจำไว้นะ รูปแบบนี้ แซมนะคะ แซม จุดจุดจุด the files before her shut down his computer อ่า แซม จุดจุดจุด the files before he shut down his computer แซมน่าจะเป็นผู้ชาย อ่า เพราะว่าใช้คำว่า he อ่า แซมน่าจะเป็นผู้ชายนะคะ เพราะใช้คำว่า he ดูซิเขาเนี่ยทำอะไร แซมทำอะไรเนี่ย แซมนะคะ save แซมนะคะ save the file นะคะ ก่อนที่ ก่อน แซมเนี่ย save ไฟล์นะคะ ก่อนที่จะปิด computer นะคะ ของเขานั่นเอง นะ อันนี้สามข้อแล้วนะ สามข้อแล้วนะคะ เหลือไว้ให้ทำอีกสามข้อเองดีกว่า <laughs> อ่ะ ที่เหลือนะคะ นี่เหลือ อ่ะ เดี๋ยวครูตัดออกให้ก่อน คุณครูเฉลยไปแล้วคำว่า log in คำว่า download แล้วก็คำว่า save อ่ะ เหลืออีกสามคำ เหลือสามคำค่ะ นี่ข้อสี่ ห้า หก ทำเอง อ่า ง่ายๆ ชิวๆ ง่ายๆ ชิวๆ ค่ะ หน้างานของเรานะคะ ก็จะมีหน้าที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นะคะ สองหน้านี้นะลูก ก็มีบางส่วนที่คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ที่เหลือก็ทำเองได้เลยนะคะ ดูจากวิดีโอนะคะ จำจากภาพ คุณครูสอนแล้วจำจากภาพ แล้วก็เอาคำศัพท์นะคะ มาเติมให้ถูกต้องนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าโอเคแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ See you later บ๊ายบายนะคะ